คุณลูกค้าคะไม่เจอเลยอะค่ะ
เมื่อเช้าฉันยังมาอยู่เลยนะคะ มันยังมีอยู่อะค่ะ พี่ช่วยหาดีๆหน่อยได้ไหมคะ
ฉันว่าน่าจะขายไปแล้วอะค่ะ
เออ ไม่น่าใช่นะคะ ฉันบอกให้ พี่พนักงานเขาเก็บไว้ให้ฉันอยู่อะค่ะ อยู่ข้างในนั่นแหละค่ะ พี่หาดีๆหรือยังอะคะ
อืมอ่ะค่ะค่ะค่ะ ไม่เจอเลยอะค่ะ
พี่หาดูดีๆนะคะ น่าจะอยู่ข้างในนั่นแหละค่ะ ข้างในนั่นแหละค่ะพี่ เมื่อเช้าฉันเห็นว่าเขา เก็บไว้ข้างในอะค่ะพี่ น่าเสียดายจังเลยอะค่ะ ฉันจองไว้แล้วด้วยอะ
นี่ไง อ่ะคุณลูกค้าคะใช่อันนี้หรือเปล่าคะ
อ๋ออ๋ออ๋อใช่ใช่ค่ะ อันนี้ละค่ะ
แล้วคุณลูกค้าสะดวกเป็นจ่ายสดหรือว่าโอนดีคะ
เอ่อ โอนละกันค่ะ พอดีว่าไม่ได้เอาเงินสดมาค่ะ ลืมหยิบมือถือมาด้วยอะค่ะ ถ้างั้น เดี๋ยวฉันออกไปหยิบมือถือแล้วก็เข้ามาจ่ายนะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เฮ้ย หยุด ถอย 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 มึงอย่าคิดตุกติกนะเว้ย ใครตุกติกก็กูฟาดแม่งเลย มึงเสร็จยัง
เออได้แล้ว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 แป๊บแป๊บแป๊บ เรารวยแล้วเว้ย
จริงด้วยเว้ย
กูบอกมึงใช่ไหม
คุณคะอย่าเอาของของฉันไปเลยนะคะนี่มันเงินทั้งหมดของฉันเลยอะค่ะ
พูดมากจังเลยตบเลย
พี่คะ พี่จะเอาอะไรก็เอาไปได้หมดเลยนะคะ แต่ว่าอย่าทำร้ายร่างกายพวกฉันเลยค่ะ
โห ลืมไปเลยเว้ยตรงนี้มีผู้หญิง น่ารักมวยๆเว้ยน้องเป็นเมียพี่ไหม พี่เลี้ยง
เฮ้ย มึงอย่ายุ่งอีพวกนี้เลย ไปเก็บของไป
ได้เว้ย ได้งั้นเราไปซื้อกินเองก็ได้เว้ย
ตุกติกแล้วพวกมึง เฮ้ยช้าง นี่มันของปลอมนี่วะ มึงเอามาทำไม
เฮ้ยใช่หรือวะ
มึงดูมันลอกขนาดนี้เนี่ย
เฮ้ย ในตุกติกเหรอพวกมึงอ่ะ
บอกมา ของจริงอยู่ไหน
แต่ว่าเมื่อเช้าฉันดูสินค้าแล้วนะคะเป็นของจริงค่ะ
โอ้โห กูถามว่าของจริงอยู่ไหนพูดมาเดี๋ยวนี้เลย
ตู้เซฟค่ะมีเงินอย่าทำอะไรฉันนะคะ
ไปดูดิ
รหัส
บอกมาดิวะ
1 2 1 2 3 1 1 2 1 2 3
เฮ้ย ผลิตมือเหรอตลกเหรอ ได้ไหม
โอ้โห
เอ๊ะ
รวยด้วย
ทำไงดี
โอ้โคตรเยอะบอกใช่ไหมว่ามาที่เนี่ยไม่ผิดหวังเว้ย
พี่ ตรงนี้ก็มีเอาไปหมดเลย
กูรู้ มึงรีบเอาของพวกนี้ไปขายแล้วเงินมาแบ่งกัน
ได้เว้ยว่าแต่ จะเอาเงินไปทำอะไรดีวะ
ก็ไปเที่ยวบาร์ดิวะเงินเยอะขนาดนี้
แจ้งความค่ะ มีโจรเข้ามา ที่โรงรับจำนำบ้านยิ้มค่ะ ด่วนเลยนะคะ ค่ะ
ว่าแต่ มึงจะเอาไงกับอีกสองคนนี้วะ
เฮ้ย ไอ้น้องผู้หญิงตัวเล็กหมวยๆนั่นกูชอบกูขอได้ปะ
นี่พวกแกอย่าคิดนะว่าจะหนีไปได้อะ
เฮ้ย ปาก
มึงคิดเหรอพวกกูจะหนีไปไม่ได้ พวกมึงสองคนจะทำอะไรพวกกูได้ฮะ
เอาเป็นว่าพวกแกสองคนอะ หนีไปไหนไม่รอดหรอก
ปากดีซะด้วยเว้ย เอ๊ะฝากมาดิ มานี่เลย
เฮ้ยหยุด ทิ้งอาวุธ แล้วหมอบลงกับพื้น อย่าตุกติกนะ ไม่งั้นมึงเจอดีแน่ ถ้าอย่างนั้น ของกลางหายไปก่อนที่โจรจะมาถึงอีกแล้วครับ
ใช่ค่ะ แต่ว่าเมื่อเช้าอะค่ะ ฉันดูสินค้าแล้วนะคะ ทุกชิ้นเป็นของจริงอะค่ะ แต่ไม่รู้ว่าทำไมตอนนี้กลายเป็นของปลอมอะค่ะ
ถ้าอย่างนั้นผมว่าไปโรงพักครับ
ไม่ต้องหรอกค่ะ คือ ของอยู่ตรงนี้ค่ะ แต่ว่าฉันไม่ได้ตั้งใจขโมยนะคะ ฉันกะว่าจะเอามาคืนเขาอยู่ แต่ฉันแค่อยากจะให้เจ้าของร้านอะ ได้รับบทเรียน เพราะว่าเขาพูดจาหยาบคายกับฉันนะคะ
ฉันไม่เคยทำอะไรคุณเลยนะคะ
เคยสิคะ ฉันมีเรื่องจะบอกค่ะ
อีขอทาน นี่แกเข้ามาในร้านของฉันได้ยังไง นี่มันร้านขายเครื่องประดับ สภาพอย่างแกเนี่ย เข้ามาทำไม
ฉันไม่ได้มาซื้อเครื่องประดับค่ะ ฉันแค่จะมาบอกว่า
รีบเอาไปสิ ก่อนที่ฉันจะแจ้งตำรวจ
ดีเลยค่ะ ถ้างั้นพี่โทรหาตำรวจเลยนะคะ แล้วก็บอกกับตำรวจว่า
ออกไป ฉันบอกว่าให้ออกไป ไป ไปสิ
ฉันตั้งใจจะช่วยเขาจริงๆนะคะ ฉันไม่ได้อยากให้เขาโดนปล้นนะคะ
ถ้างั้นคุณเจ้าของร้านจะเอาเรื่องเขาอยู่ไหมครับ
อ๋อ ไม่แล้วค่ะ ขอบคุณคุณตำรวจมากเลยนะคะ
ถ้างั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
ขอบคุณค่ะ แล้วก็ต้องขอบคุณคุณมากเลยนะคะ ถ้าไม่ได้คุณฉันต้องแย่แน่เลยอะค่ะ แล้วก็ ต้องขอโทษด้วยนะคะที่ตัดสินคุณไปแบบนั้นนะคะ
อ๋อ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ถือว่าวันนี้คุณก็